โอ้โหพี่น้องดูมี ตรงนี้เมื่อกี้เห็นกระรอกป่าโน่นโน่นโน่นฮะโน่น นี่กระรอกอยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่เจ้าขนปุยอยู่ตรงนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่เจ้าขนปุยอยู่ตรงนี้เอง เฮ้ย เขาไม่ไปไหนอ่ะ เขามาหลบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยน่ารักดีว่ะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเอง ค่อยเดินเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้นะ ดูเขามองเรา เจ้ากระรอกสีเทานะ เป็นกระรอกป่า น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย เขาก็มองเราเหมือนกันนะ เขาก็ว่าเราจะทำอะไรเขาเปล่าเนี่ย สัญชาตญาณสัตว์ป่านะ เราก็ต้อง คอยระแวดระวัง เขามาหากินดอกของอุ้ยนั่นไปละ หากินดอกของ ดอกทองอุไรนะโน่นโน่น ไม่ไปไหนไม่ไปไหนเว้ย อยู่แถวนี้เลย เอาไปอย่ารบกวนเขาเลยแค่นี้แหละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ